ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะเอานะครับเดมเบเล่นะครับไปดวลกับผู้รักษาประตูอย่าง carillas นะครับทุกคน carillas นะครับก็มีสกิลพิเศษมาด้วยนะครับทุกคนส่วนเดมเบเล่นะครับก็มีสกิลพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นสกิลเลี้ยงบอลนะครับแล้วก็สกิลจ่ายบอลนะครับทุกคน เดี๋ยวเรานะครับมาดูค่าพลังของเดมเบเล่กันคร่าวๆเลยนะครับทุกคน เดมเบเล่ร่างนี้นะครับก็เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ค่าพลังการจบสกอร์อยู่ที่ 97 เลยนะครับแล้วก็พลังการยิงนั้นอยู่ที่ 89 นะครับทุกคนแล้วก็การทรงตัวหรือว่า balance เนี่ยอยู่ที่ 96ครับตัวนี้มันมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่คล่องไปกับบอลได้ค่อนข้างที่ดีแล้วก็จ่ายบอลได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ค่าพลังของเดมเบเล่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของ carillas กันเลยนะครับทุกคน ต่อมานะครับเราก็จะมาดูค่าพลังของ carillas กันนะครับทุกคน carillas ร่างนี้นะครับทุกคนเป็นสไตล์ผู้รักษาประตูตัวรุกนะครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มีค่าพลังหนึ่งครับทะลุถึง 100 เลยนะครับก็คือการรับรู้ของโกลนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ค่าพลังต่างๆนะก็ถือว่าเด่นอยู่ 2 ค่าพลังเลยนะก็คือการตอบสนองนะครับทุกคน แล้วก็ การกระโดดนะครับอยู่ที่ 93 เลยนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่น่าจะกระโดดแล้วก็ไปถึงบอลได้ค่อนข้างที่ดีนะครับทุกคนแล้วก็มาดูสกิลกันนะครับทุกคนสกิลนะครับเนี่ยมีมาถึง 5 สกิลเลยนะครับทุกคนก็ เป็นผู้รักษาประตูที่สกิลเยอะนะครับทุกคนอันนี้คือสกิลที่ไม่ได้แต่งนะถ้าเกิดว่าสกิลที่เราเพิ่มมาสิถ้าเกิดเพิ่มมาก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับทุกคน ก็สกิลนะครับแล้วก็ค่าพลังของ carillas นะครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมก็จะเล่นให้ดูแค่ ID เดมเบเล่เหมือนเดิมนะครับส่วนค่าความฟิตนะครับผมปรับให้อยู่ประมาณในเกณฑ์ปกติทั้ง2ทีมเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูจังหวะแรกนะครับแล้วก็จะลองยิงปั่นโค้งดูก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนลูกนี้ก็ ผมไม่คิดว่ามันจะเข้านะคือมันลูกบอลมันค่อนข้างที่จะเบานะครับเราดูภาพช้ากันนะเพื่อนๆคือเข้าได้ไงผมก็ไม่รู้นะครับทุกคน อันนี้คือผมโดนกับ carillas เลยนะก็คือมันค่อนข้างที่จะเบาแต่ว่ามันเข้าเฉยนะครับไม่เป็นไร ลอง test ดูก่อนนะครับลอง test เรื่อยๆนะครับทุกคนมันอาจจะมีจังหวะฟลุกหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ต่อไปผมจะลอง test ลูกยิงไกลดูนะครับทุกคนนะเอาแบบพุ่งๆเลยครับระยะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็เกือบเต็มข้อไปครับ ลูกนี้ตวัดออกสวยนะแต่ว่าผมว่าการเซฟแบบนี้มันไม่ดีนะครับก็คือมันมีโอกาสยิงซ้ำนะครับ ได้โอกาสซ้ำค่อนข้างจะดีเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเท้าซ้ายกันของเดมเบเล่กันบ้างนะทุกคนก็ดำทัดไปครับ แต่ว่ายังโดนกองหลังเบียดไปครับ มาแล้วเรามา test เท้าขวาดีกว่าปั่นโค้งนะครับทุกคนประมาณนี้ครับก็เต็มข้อไปครับแต่ว่าติดบล็อกว่ะ ไม่แล้วปั่นติดหัวเองนี่หว่าแล้วไม่ได้ติดบล็อกนะเมื่อกี้นี้ผมว่า เอาใหม่ครับทุกคนหาจังหวะอีกทีก่อน กองหลังมันเยอะเหลือเกินครับ โอเค หาเดมเบเล่ก่อนครับทุกคนมาเดมเบเล่ครับเอาอยู่ไหนวะทุกคนโอเคอยู่นี่ โอเค เดมเบเล่เท้าซ้ายครับว่าไง หลอกแล้วก็ โอ้โหกดยิงไม่ติดนะครับเอาใหม่ครับผมมาตั้งลำเท้าซ้ายดีกว่าเท้าขวาครับรวนหมดแล้วตอนนี้เอาดำทัดแล้วก็ซัดครับ อุ้ยเซฟโอเค ถือว่าสวยงามนะลูกนี้เซฟค่อนข้างที่สวยเลยนะสำหรับ carillas นะลูกนี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ให้ดูภาพช้าว่ะทุกคน ไม่เป็นไรวะไม่ให้ดูภาพช้าเฉยไม่เป็นไร โอเคหาดิเมเล่เหมือนเดิมครับตามสเต็ปเรา ได้บอลมาก็ไม่ส่งให้ใครส่งให้แค่ดิเมเล่นะครับทุกคนมาเดี๋ยวครึ่งหลังก็จะ test เท้าซ้ายให้ดูนะครับเพื่อนๆที่ประมาณนี้ครับ ทำทัชแล้วก็ซัดไปครับ โอ้โหลูกนี้แม่นเสามากนะผมว่าดิเมเล่เนี่ยค่อนข้างที่แม่นเสานะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมดวลกับ vandersar เนี่ยแม่งยิงเสาไปประมาณ 4-5 ครั้งติดนะแต่ว่าตอนนั้นเป็นเท้าซ้ายเนาะ แต่ว่านี่เท้าขวานะก็ยังติดเสาเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะแต่ว่าลูกนี้มันติดเสาแล้วมันก็เข้าไปนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับทุกคน ไปลอง test ลูกปั่นโค้งให้ดูใหม่อีกสักลูกนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าลูกนี้เราจะลองเบี่ยงมุมให้มันแคบๆประมาณนี้นะทุกคนเราจะเฉียงประมาณนี้นะครับระยะปั่นโค้งของเดมเบเล่นะโอ้แต่ลูกนี้ผมปั่นเต็มข้อไปนะขออภัยนะเพราะว่าปั่นเต็มข้อยังไงก็ออกอยู่แล้วนะครับทุกคนถ้าไม่มี big curler นะ โอเคครับเอาใหม่ครับหาแนว ในการยิงปั่นโค้งใหม่ครับโอเคระยะประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็ลอง double touch ไปครับแล้วก็ลองปั่นโค้งครับครึ่งหลอดนะครับแต่ว่าวิถีบอลมันค่อนข้างที่จะเบานะ ตัวที่ไม่มี big curler เนี่ยมันผมว่ามันต้องมีไอ้ skill เอ้ยไม่ใช่เลยตัวที่ไม่มี big curler นะผมว่ามันต้องปั่นแบบเต็มข้อนะครับ ปั่นแบบแรงๆนะครับถึงมันจะเข้าให้ถ้ามันปั่นเบาๆเนี่ย โอกาสเข้ามันแทบไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆโอเคส่งหลุดมาครับทุกคนระยะนี้จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ลองปั่นโค้งดูครับ โอ้โหวิถีบอล ลองกอดูนะครับเพื่อนๆวิถีบอลเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับแต่ว่า carillas มันไม่ save นะ แสนเบาเกินนะเลยไม่อยาก save ประมาณนี้นะครับเรามา test ลูกยิงไกลดีกว่าประมาณนี้ทุกคน double touch เอ้ยไม่ใช่กระชากไว้ครับแล้วก็ซัดดูครับ อุ้ยสวยลูกนี้สวยเลยครับเพื่อนๆ ลูกนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับดูจากตะข่ายเลยแล้วลูกนี้นะครับเป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะไกลด้วยนะครับ ลูกนี้คือลูกมันค่อยๆเสยขึ้นไปนะครับเหมือนการยิงลูกพุ่งนั่นเองนะครับ ลูกนี้คือสวยงามเลยนะสำหรับในการยิงของเดมเบเล่นะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นกับคนเล่นด้วยนะครับคนเล่นมันโหดนะ เพราะว่าไปนะครับทุกคนโอเคเอาใหม่ครับเดี๋ยวครึ่งหลัง test ให้ดูเท้าซ้ายนะครับเพื่อนๆขอเท้าขวาก่อน มาลูกนี้ลอง ยิงหักข้อดูครับประมาณนี้ โอ้โหหักข้อกูแม่งมันลอยไปดาวอังคารเลยนะครับ มาภาพช้าทุกคนลูกนี้เนี่ย ลองยิงหักข้อดูครับประมาณนี้แต่ว่าลูกนี้คือลอยไปไกลเลยแต่ว่ามันยัง จัดระเบียบร่างกายไม่ดีนะเพราะว่ามันวิ่งมาด้วยความแรงนะความเร็วดิ วิ่งมาด้วยความเร็วก็ประมาณนี้เลยครับ โอเคผมส่งมาทางนี้โอเคดักได้ครับ มาปั่นโค้งระยะนี้ดู โอเคระยะนี้ ก็คงจะต้องฝันเอานะว่าจะเข้าได้นะต้องฟุกจริงๆครับ มาครับแทงไปลูกนี้ไม่ต้องแต่งเยอะจับแล้วยิงเลยครับ ยิงออกนะครับทุกคนค่าพลังการจบสกอร์แม่ง98นะทำไม มันไม่เห็นคุ้มเลยว่าค่าพลังอะไรวะเนี่ย ลูกนี้ก็คือได้แต่งแล้วนะแต่งยิงแบบหาองศายิงให้ดีแล้วนะทุกคนเข้าเหลี่ยมในการยิงนะแต่ว่าก็ยังยิงไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไรนะครับเดมเบเล่ ไปเอาใหม่ครับระยะนี้ลองปั่นโค้งแบบไม่ทันตั้งตัวดูครับ carillas เห็นไหมลูกนี้คือ โอกาสเข้าเนี่ยมัน 100% อยู่แล้วเพราะว่า มันเพิ่งจ่ายบอลมานะครับเพื่อนๆแล้วที่นี่มันวิ่งกลับตำแหน่งไม่ทันนะลองดูนะครับในไฮไลท์นะตรงนี้เห็นไหมมันวิ่งกลับมาคืนนะแล้วเราก็วิ่งสวนทางไปนะมันก็เลยทำให้ carillas เนี่ยเสียจังหวะนะครับ เดี๋ยวเรามา test ลูกยิงแรงๆดูนะครับทุกคนเพราะว่าปั่นโค้งเดมเบเล่เนี่ยผมว่าไม่ค่อยแนะนำว่ะ แต่ว่าตอนที่ผม test หลุยส์ ซัวเรสเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะ ประมาณนี้ครับลองยิงไกลดูครับ โอ้โห คือวิ่งด้วยความเร็วมาแล้วแม่งยิงออกค่อนข้างที่ดีเลยนะครับ คือมันมีความ balance มีการไปกับบอลมี skill เลี้ยงบอลที่ดีมันควรจะยิงดีกว่านี้นะผมว่าเดมเบเล่นะ รู้สึกว่าเดมเบเล่เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะ ผมรู้สึกว่ากองหน้าเบอร์หนึ่งในตอนนี้นะสำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะก็คือหลุยส์ ซัวเรสนะครับประมาณนี้จ่อๆดู โอ้โห จ่อๆแล้วแม่งยังชนเสาไอ้เนี่ยชนค้านดิ เดมเบเล่กูถามจริงเลยหลุยส์ ซัวเรสผมแม่งยังว่าดีกว่านะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลอง test เท้าซ้ายดูนะผม เกือบลืมไปเราต้องย้ายฝั่งก่อนนะครับเราต้องย้ายฝั่งมา จะได้ test เท้าซ้ายได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าย้ายฝั่งมาแล้วเนาะ โอเคครับประมาณนี้ครับเดมเบเล่วิ่งขึ้นไปดิ สวยงามครับ หลบมาหนึ่งคนนะเพราะว่าเขาไม่แย่งบอลเราแล้วก็ ลองปั่นโค้งเท้าซ้ายดูครับ โอ้โหอีกแล้วครับเสาแบบนี้อีกแล้วทุกคน เสาแบบนี้อีกแล้ว ขออย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วก็พอนะครับ เดมเบเล่เดมเบเล่ เดมเบเล่วิ่งไปประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็ลองยิงดูครับเท้าซ้าย โอเคโดนเซฟครับลูกนี้ โอเคเราให้บอลเขาบ้างนะครับเราต้องให้บอลด้วยนะแต่มันจะหลุดออกนะครับถ้าเรา แต่ว่าไม่ได้บอลเลยเนี่ยโอกาสหลุดมันค่อนข้างที่เยอะนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ล้ำหน้านะครับทุกคน เท้าซ้ายเราตอนนี้เรายิงไปแล้ว1ครั้งนะแล้วก็ชน เสาดิน่าจะชนเสานะครับเดมเบเล่ชนเสาบ่อยจริงครับคลิปที่แล้วที่ผมทำนะของเดมเบเล่นะครับ เดี๋ยวให้บอลมาครับ มาครับเดมเบเล่ เดมเบเล่ลากไปครับแล้วก็ลองปั่นโค้งดูครับเท้าซ้าย โอ้โหโดนเซฟครับเซฟยิงเบาๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ เล่นได้แป๊บเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่เล่นเลยมันก็จะหลุดแบบนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับก็คลิปนี้เนี่ยมันก็หลุดแล้วผมก็เลยปิดคลิปเลยนะครับทุกคนก็เล่นให้ดูประมาณนี้แล้วพอนะครับทุกคน ใครอยากดูตัวไหนนะครับก็บอกผมได้นะครับทุกคนนะคลิปนี้ก็มีให้เล่น ให้ดูประมาณนี้นะครับ